สวัสดีครับ ตอนนี้รถก็เสร็จแล้วก็เตรียมตัวออกเดินทางครับผม เดินทางได้ เก้าโมงครึ่งอ่ะเถอะ เกินครึ่งอีกสี่สิบห้าสิบแล้วเนี่ย โอ้โห เดินทางเดินทาง เดินทางปลายทาง ที่ละอันทรายจังหวัดบุรีรัมย์โอ้ยเปียกปะวะเนี่ย โอเค ครับ ต้องใส่ ไม่ใส่ไม่ได้ ปลอดภัยไว้ก่อนนะฮะ โอ้โห เขอะใช่ ไม่เป็นไร ลูกทุ่ง ขวดน้ำวางอยู่ข้างล่างก็กิ้งไปกิ้งมาอยู่โอ้ เอาตามนั้นเนี่ยเอากิ้งไป ไปเมื่อบ้านด้วยกันนะครับ ใครจะเมื่อปูนปูน Let's go ไปทาง อำเภอลานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ ฝนฟ้าก็ครึ้ม ตกไปแล้วช่วงหนึ่งตอนเช้านะครับผมตอนออกมาแล้วก็ นี่ก็ไปปล่อยอีกแล้ว ต้องปาดหน้าต้องปาดกระจกก่อนครับไม่ปาดไม่ได้ครับ โอ้ ฟ้าอึมครึมฝนช่ำช่ำ จะกินต้มยำอะไรดีภาษาสิได้กินบ่ พี่หอดฝุ่นสิได้กินบ่ ครับ แอลกอฮอล์ครับผม พกติดตัวไว้ไม่เสียหาย อืม นะ กระจกมองไม่เห็นวะ โอ้ยมองไม่เห็นไม่เป็นไร พอได้อยู่ ก็ เดินทางปลอดภัยนะครับผมอย่าได้ มีอะไร นะฮะ เดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัยให้ถึงที่หมายไวๆนะครับผมอ่ะไฟเขียวแล้วว่าจะซื้อพวงมาลัยสักหน่อย ไม่ทันแล้วครับผมไป <laughs> เสียงขวดน้ำมันกลิ้ง กลับไปบ้านก็ กักตัวสิบสี่วันนะครับไม่ได้ไปเที่ยวไหนละไม่ได้ไปไหนละ โอ้ยน้ำตากี่ไหลครับ น่าสงสารเนาะ <laughs> น่าสงสารน่าสงสาร มันกลับหน้ากล้องไม่ได้ทุกคน มันต้องสต็อปก่อนแล้ว เปิดใหม่ ก็โอเคนะไม่เป็นไร ก็ดูผมแล้วกัน นะดูคนหล่อ ใส่หมวกนี่หล่อมากเลย ยะ เนี่ยฝนมันก็ลงเม็ดปล่อยปล่อยปล่อยอยู่เนี่ยครับ แต่เมื่อเช้านี้ตกแรงมาก บอกไว้เลยว่าตกแรงตกแรงตกแรง ครับผม ขอไปหน่อยเด้อ โอเค ถึงกี่โมงอะถึงเย็น เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวถ้ามี ถ้าผมเจอที่สวยๆบรรยากาศดีๆเดี๋ยวผมจะนะ ผมจะหยุดถ่ายให้ ทุกคนได้ดูกัน ที่พลาดไม่ได้เลยคือที่ที่ผมไปเที่ยวตรงนั้นมันเป็นอะไรอะเขาเรียก ที่ที่มัน ที่เก่าแล้วมันมันกัดเซาะกัดเซาะแล้วมันเป็น บอกไม่ถูกอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูถ้าใครติดตามผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะฮะ ผมขึ้นด่วนเลยขึ้นมอเตอร์เวย์เลย ไปลงนู่นเลยลงไหนดีวะ บางปะกงนั่นแหละครับ บางปะกงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลง ใจอนง <coughs> เจ็บคอเฮ้ย ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ เจ็บคอไม่ได้นะครับ อยู่นี่ไม่เป็นไรไปถึงนู่น งานเข้าแล้ว งานเข้าไม่ได้นะครับ สุขภาพแข็งแรงอืม